พี่ไว้ครับ
ครับผม
เพื่อนฝากถามมาครับว่าตอนนี้ครับหลาย ๆ ปัญหากลับถึงทางตัน solution ที่เคยแก้ได้กับแก้ไม่ได้ พี่ไว้พอจะมีคำแนะนำไหมครับ
อืม คำตอบง่ายๆคือก็โลกอ่ะมันพัฒนาอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมธุรกิจมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาธุรกิจมันไม่เคยหยุดนิ่งนะครับมันขับเคลื่อนไปข้างหน้าอยู่ตลอดเวลาแล้วพอโลกเปลี่ยนความหมายแปลว่าพฤติกรรมของมนุษย์ก็เปลี่ยนพฤติกรรมของลูกค้าก็เปลี่ยนความคาดหวังของลูกค้าก็เปลี่ยนคำถามแล้วเราแก้ปัญหาแบบเดิมๆเนี่ยมันจะแก้ได้ยังไงตอนนี้หลายๆองค์กรเนี่ยด้วยความที่เขาตั้งมา ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี คนก็จงรักภักดีกับองค์กรซื่อสัตย์กับองค์กรแต่ประเด็นคืออะไรครับแต่ประเด็นก็คือว่าความสามารถกระบวนการคิดการตัดสินใจเขายังเป็นแบบเดิมๆอยู่ก็เลยอยากบอกว่าหลายๆปัญหาที่มันกำลังเกิดขึ้นนะครับเราอาจจะใช้กระบวนการคิดหรือใช้คนแบบเดิมๆในการแก้ปัญหาไม่ได้เราอาจจะต้องหาคนแบบใหม่ๆคนที่มีมุมมองใหม่ๆมีวิธีการคิดแบบใหม่ๆฉะนั้นผมแนะนำนะว่าหลายๆองค์กรต้องเปิดใจรับคนแบบใหม่ๆเข้ามาบ้างเพื่อให้วิธีการแก้ปัญหาหรือมุมมองใหม่ๆเนี่ยจะไปแก้ปัญหาแบบใหม่ๆได้นะครับทีนี้ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์แบบใหม่ๆแล้วใช้คนแบบเดิมๆเนี่ยคำถามคือแล้วเราจะแก้ปัญหาใหม่ๆได้ยังไงล่ะครับฉะนั้นโลกเปลี่ยนเราก็ต้องหาคนที่มีคุณสมบัติในการแก้ปัญหาใหม่ๆที่จะมาแก้ปัญหารูปแบบใหม่ๆด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ถ้าสมมติเราหาคนรูปแบบใหม่ๆไม่ได้ก็ต้องกลับไปบอกทีมงานเราน้องๆในทีมงานเราว่าน้องโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะน้องต้องพัฒนามุมมองใหม่ๆหาวิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆนะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะอ่านหนังสือรูปแบบใหม่ๆนะแล้วก็เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆก็อาจจะมีมุมมองใหม่ๆในการแก้ปัญหาใหม่ๆได้